ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะหลีก็ได้มาอยู่อยู่ตรงที่ใจกลางของ เอ่อเมืองเวนิสนะคะ อันนี้ก็คือปราสาทโบสถ์เนาะน่าจะเป็นโบสถ์เก่านะคะ ก็เดี๋ยวซูมขึ้นไปข้างบน นะคะ นะ ก็คนก็จะเริ่มเยอะแล้วนะคะ โอ้เสียงเด็กร้อง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆ กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าวันวันนี้พอดีฝนตกนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่หลีจะอยู่ที่นี่นะคะ ก็จะเดินทางกลับที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็พอดีฝนตกนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเท่าที่เอ่อ มาอิตาลีนะคะ มาเวนิสนะ ก็วันนี้เป็นวันที่ฝนตกนะคะ ถือว่าโชคดีไปนะคะ คือเป็นวันที่หลีจะเดินทางกลับพอดีนะคะ แล้ว ตรงนั้นก็จะมีเอ่อคนกำลังรอรอที่จะเข้าไปในโบสถ์นะนะคะ โน่นเลย นั่นเลยเดี๋ยวซูมให้ดู นะคะ นั่นเลยกำลังรอกันที่จะเข้าโบสถ์นะคะ เพราะเขายังไม่เปิดนะคะ ยังไม่ถึงเวลานะคะ ก็ นี่ก็คือด้านหน้าของตัวโบสถ์นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่คือด้านหน้าของตัวโบสถ์นั่นเองนะคะ อันนี้สวยงามมากๆอ่าฮะ อ่า อันนี้คือด้านหน้านะคะ คนรอเยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือลาน ลานกว้างมากนะคะ อยู่ข้างหน้าโบสถ์นะคะ นี่กว้างมากๆเลย เป็นสถาปัตยกรรมเก่ามากนะคะ นี่นะคะ นี่คือลักษณะสองข้างสองข้างทางนะคะ สองข้างทางของลานกว้างๆนะคะ ตรงหน้าโบสถ์นะคะ ค่ะ คนก็จะเยอะมาก ค่ะ คนเยอะมาก วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ฝนตกนะคะ ก็ นี่บรรยากาศรอบๆของโบสถ์นะคะ วันนี้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่โบสถ์นี่สวยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วถ้าเข้าไปข้างในนะคะ เขาเขาจะห้ามไม่ให้ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ ก็จะเข้าไปเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าเอ่อจะถ่ายรูปไม่ได้นะคะ นี่เลยบรรยากาศข้างนอก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันต่อไปนะคะ ของเอ่อบริเวณเวนิสนะคะ เมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะหลีก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะคะ จากลานกว้างๆตรงนี้นะคะ ตรงลานกว้างของโบสถ์นะคะ เมื่อกี้นี้หลีก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ คือฝั่งโน้นนะคะ สองข้างทางของตัวโบสถ์นะคะ นี่เลย เมื่อกี้หลีอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ที่ถ่ายทำคลิป แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มาจนถึงตรงจุดนี้ จุดที่เราจะ เดินทางกลับเอ่อโรงแรมนะคะ นี่เลย โรงแรมที่นี่ก็จะคิดเป็นเงินยูโรนะคะ นี่เลย อันนี้คือทางกลับ โรงแรมนะคะ กำลังเดินไปนะคะ มีแถวแถวเนี้ยสองข้างทางนะคะ คือโรงแรมจะเยอะมากๆ เพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ หนาหูหนาตาเลยแน่นแน่นแน่นมากๆนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเดิน นี่เดินขึ้นบันไดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ข้างๆโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยคนรอ รอที่จะขึ้นเรือนะคะ ขนาดฝนตกแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาขึ้นเรือนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจองตั๋วไว้แล้ว จองแบบ booking ไว้หมดแล้วนะคะ ถึงฝนตกก็ต้องไปอะไรประมาณเนี้ย นะ อันนี้คือโรงแรมนะคะ โรงแรม เดี๋ยวหลีจะพาไปดูโรงแรมนะคะ ที่หลีพักอยู่ ก็โรงแรมที่นี่ก็จะเป็นโรงแรมระดับ เอ่อ เกือบห้าดาวนะคะ นี่ ชื่อโรงแรมอาเบโกนะคะ นี่เลย เนี่ย อัน อันนี้คือโรงแรมนี้นะคะ แล้วนักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากนะคะ นี่ นี่เลย แล้วก็ โรงแรมนี้นะคะ ที่หลีพักก็จะเป็นเอ่ออยู่ที่ราคาบ้านเราก็จะเป็นอยู่ราคาต่อวันนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ หมื่นกว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าราคาก็แพงอยู่นะคะ จริงๆแล้วราคาก็จะอยู่ที่ ประมาณสัก เอ่อเกือบสามหมื่นนะคะ แต่นี่ราคาลดลงมานะคะ ก็โอเค อ๋อ อันนี้คือข้างนอกโรงแรมนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่มีเรือ นะคะ นี่ไงคะ นี่ออกมาจากโรงแรมนะคะ นี่สวยงามมากเลย นะคะ แต่ว่าฝนตกนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะ นี่ <laughs> เช้า <laughs> โอ้นั่นไง คนที่นี่จะน่ารักมากนะคะ อัธยาศัยดีมาก อบอุ่นค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทำคลิปต่อไปเลยนะคะ